ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ขอความเจริญในธรรม และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชน ผู้ได้ประพฤติดีปฏิบัติดีในยามเช้าโดยการสวดมนต์ไหว้พระและฟังธรรมทุกๆท่านในวันนี้ สำหรับเช้าวันนี้ตรงกับ วันพฤหัสบดีที่สอง กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ตรงกับวันขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือนแปด ปีชวด ธรรมะรับอรุณในเช้าวันนี้ จะได้น้อมนำแสดงพระธรรมคาถา ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ในคาถาธรรมบท ซึ่งในวันนี้จะได้น้อมนำแสดงในเรื่องที่ ห้าสิบสาม เรื่องสุมนมาลาการ ช่าง นะทำดอกไม้ ได้บูชาพระพุทธเจ้า นะด้วยดอกไม้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อครั้งประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ นะได้ส่งปารภ นะถึงช่างทำดอกไม้ หรือผู้ที่มีหน้าที่ นะในการ นะนำดอกไม้ไปบูชา นะหรือไปถวายแด่พระราชา นายสุมนมาราการนี้ได้ นะบูชา ดอกไม้สำหรับพระราชา เอามาบูชาพระพุทธเจ้า นะยอมสละชีวิตของตนเอง นะยอมตาย นะที่จะได้นำดอกไม้มาถวายพระพุทธเจ้าแม้จะถูกทำโทษก็ตามแต่ก็จะขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกมะลิเหล่านั้น จึงเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น นะจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า นะจึงได้ทรงแสดงนะพระธรรม นะซึ่งเป็นพระคาถาเอาไว้ว่า ตัญจะกัมมังกตังสาธุ ยังกัตตวานานุตปติ ยัสสะปฏิโตสุมโน วิปาโกปฏิเสวติ แปลความว่า บุคคลทำกรรมใดแล้ว ย่อมไม่ร้อนใจในภายหลัง อิ่มเอิบดีใจ เสวยผลกรรมอยู่ กรรมนั้นชื่อว่าเป็นกรรมดี ความพิสดารของเรื่องนี้ ก็คือที่กรุงราชคฤห์ มีช่างทำดอกไม้ นะมีหน้าที่ในการ นะไปซื้อดอกไม้วันละ นะแปดกหาปณะ แปดทนาน นะเพื่อที่จะไปถวาย นะแก่พระราชา ซึ่งพระราชา นะก็คือพระเจ้าพิมพิสารก็จะมีความประสงค์ว่า นะสถานที่นี้ให้ประดับด้วยดอกไม้อย่างนี้สถานที่นี้ให้ประดับด้วยดอกไม้อย่างนี้ นายสุมนมาราการหรือช่างทำดอกไม้นี้ก็จะมีหน้าที่ รับเงิน นะจากนั้นก็ไปจัดหาจัดซื้อดอกไม้มานะแล้วก็ประดับสถานที่ต่างๆนะที่พระราชาได้สั่งเอาไว้ได้มีพระประสงค์ มีอยู่เช้าวันหนึ่ง ในขณะนี้นายสุมนมาราการ นะได้เดินทางไปซื้อดอกไม้ตามปกติ ได้ดอกไม้มาแล้วในระหว่างทาง เขาได้พบกับพระพุทธเจ้า ซึ่งในขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า นะทรง นะปรากฏพระกายที่งดงามคือมีพระรัศมีหรือที่เรียกว่าฉัพพรรณรังสี เปล่งปลั่ง ประกายงดงาม นะที่ในปัจจุบันอาจจะใช้คำว่าออร่าก็ได้ แต่สำหรับพระพุทธองค์แล้วก็จะมี ลักษณะของแสงหรือรัศมีที่เปล่งประกายออกจากพระวรากาย มีหกสีด้วยกันเรียกว่าพระฉัพพรรณรังสี เมื่อนายสุมนมาราการได้ เห็นพบพระพุทธเจ้าเช่นนี้แล้วก็เกิดความปีติเลื่อมใส เบิกบานใจแล้วมีศรัทธาเป็นอย่างมากว่า ในวันนี้เราได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้า เราก็ได้พบ สิ่งที่งดงามก็คือพระรัศมีเปล่งประกายออกจากพระวรากายช่างงดงามเหลือเกิน นะเราอยากจะบูชาพระพุทธเจ้าเหลือเกิน นะก็ใคร่ควรดูว่าไม่มีอะไรที่จะได้บูชาอีกแล้วนอกจากดอกไม้ นะซึ่งเป็นดอกไม้นี้ก็ต้องไป ถวายแด่พระราชาเสียด้วย คิดเช่นนี้แล้วนายสุมนมาราการก็ใคร่ครวญว่า ดอกไม้นี้ถ้าเราเอาไปบูชาพระพุทธเจ้าเสีย ไม่ได้ไปบูชาหรือไปถวายแด่พระราชาตามปกติ เราคงจะต้องถูกทำโทษ อาจจะต้องถูกเฆี่ยนถูกตี ถูกเนรเทศหรือร้ายแรงที่สุดก็อาจจะถึงขั้น นะถูกประหารชีวิตลงก็ได้เพราะขัดคำสั่งของพระราชา แต่ด้วยหัวใจที่เบิกบานไปด้วยปีติด้วยความ ศรัทธาในขณะนั้นมีความรุนแรงมาก เขาเกิดความเลื่อมใสว่า ดอกไม้นี้เราไปบูชาหรือไปถวายแด่พระราชาเนี่ย พระราชาก็คงจะให้ทรัพย์เลี้ยงชีวิตของเราเฉพาะในปัจจุบันในชาตินี้เท่านั้น แต่พระราชาก็คงไม่สามารถให้ทรัพย์อันเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตแก่เราในชาติหน้าได้ แต่ว่าถ้าเราได้นำดอกไม้เหล่านี้ มาบูชาพระพุทธเจ้าแล้ว ถึงแม้ว่าอาจจะต้องสิ้นชีวิตในชาตินี้ก็ตาม แต่ด้วยบุญกุศลที่เรากระทำนี้ ละโลกนี้ไปแล้ว นะเราก็อาศัยบุญนี้นี่แหละเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิต นะทำให้ภพชาติของเรานั้น นะมีแต่ความสุขได้ คือยอมตาย เมื่อตัดสินใจคิดเช่นนี้แล้วก็ตัดสินใจได้ว่าจะนำบูดอกไม้เหล่านี้บูชาพระพุทธเจ้า นะจากนั้นก็เข้าไป ใกล้ๆนะที่พระพุทธเจ้าเสด็จดำเนิน นะตั้งจิตอธิษฐานดังนี้แล้วก็ นะได้โปรยดอกมะลิที่ตนเองได้เก็บมานะที่ตนเองได้ไปซื้อมา โปรยดอกมะลิครั้งที่หนึ่งก็คือประมาณสองทนาน นะโยนขึ้นไป ทางด้านบนฟ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงทราบวาระจิตทั้งหมดตั้งแต่ก่อนเสด็จบิณฑบาตแล้วว่า วันนี้นายสุมนมาราการจักบูชาพระองค์ด้วยดอกไม้ แต่การบูชาของเขาเป็นการบูชาที่เอาชีวิตเป็นเครื่องสละทีเดียว และเขาจะได้อานิสงส์เป็นอย่างมากทั้งในชาตินี้ทั้งในชาติหน้า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนายสุมนมาราการโปรยดอกไม้ขึ้นไปสองทนาน พระองค์ก็ทรง ใช้ อิทธิฤทธิ์หรือพระฤทธิ์ของพระองค์นั้นทำให้ดอกไม้นั้นปรากฏ อยู่เบื้องบน เปรียบเสมือนกับเป็นเพดานดอกไม้ อยู่เบื้องบนพระวรกายหรือเบื้องบนพระเศียรของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อต้องการที่จะประกาศคุณ นะของนายสุมนมาลาการ สุมนมาราการโปรยดอกไม้ นะอีกสองทนานครั้งที่สอง ดอกไม้เหล่านั้น นะก็เป็นกำแพงกั้นทางด้านข้าง นะกั้นทางด้านข้างขวาของพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรยอีกสองทนานดอกไม้ นะก็ นะได้ลอยกั้นเป็นกำแพง นะรอบพระวรกายของพระพุทธเจ้าทางด้านซ้าย แล้วก็โปรยดอกไม้อีกสองทนานคือทั้งหมดแปดทนาน นะดอกไม้ทนานสองทนานสุดท้ายก็ นะเปรียบเสมือนกับกำแพงกั้นทางด้านหลังของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในขณะที่พระพุทธองค์เสด็จดำเนินอยู่นั้นนั่นแหละกำแพงดอกไม้ นะซึ่งนายสุมนมารการได้โปรยบูชาพระพุทธเจ้านี้ นะได้ นะปกป้องพระวรกายของพระองค์ นะที่ นะเปรียบเสมือนกับเป็นกำแพงหรือเป็นห้องกั้นพระองค์ทางด้านบนด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลัง เหตุอัศจรรย์เช่นนี้เกิดขึ้นมหาชนก็ต่าง นะมามุงดูมาเฝ้าดู นะเกิดความอัศจรรย์ไปทั่วนคร เมื่อภรรยาของนายสุมนมาราการ นะได้ทราบข่าวว่ามหาชน นะได้มามุงดูการกระทำของนายสุมนมาราการคือการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกมะลิ แล้วก็ลอย นะรอบพระวรกายของพระพุทธองค์เช่นนั้นไม่ว่าพระองค์จะเสด็จดำเนินไปที่ไหนก็ตามดอกมะลิ ที่นายสุมนมาราการก็ ติดตามบูชาไปตลอดทาง เมื่อภรรยาได้ทราบข่าวว่า นายสุมนมาราการสามีของตน ได้นำดอกมะลิ นะที่จะไป นะบูชาหรือไปถวายแด่พระราชาเอามาถวายแก่พระพุทธเจ้าเสียก่อน นางเป็นคนพาลก็คิดในใจว่าสามีของเราทำความ นะ ชั่วร้ายทำความอันตรายอย่างใหญ่หลวงและ ชีวิตของเขาจะต้อง นะจบชีวิตลงแน่แล้วก็จะนำทุกข์ นำอันตรายมาสู่ครอบครัว ถ้าอย่างไรเสียเราต้องรีบไปทูลแด่พระราชา นะว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วภรรยาของนายสุมนมาลาการก็ได้ไปทูลแก่พระราชา เล่าเหตุการณ์ให้พระราชาพระเจ้าพิมพิสารได้ฟังทั้งหมด ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารเองพระองค์นั้นเป็นพระโสดาบันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงมีความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกำลัง พระองค์ก็ทรง นะไม่ได้กริ้วโกรธนายสุมนมาลาการแต่ก็ทำที นะทำอาการเหมือนกับว่าเป็นการกริ้วโกรธ นะจากนั้นก็บอกว่านั้นพาไปดูสิเหตุการณ์มันเป็นยังไง นะเมื่อไปถึง นะก็เสด็จดำเนินตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไปเรื่อยๆพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จดำเนิน นะไม่ว่าพระองค์จะเสด็จดำเนินมาสู่ นะพระราชวัง นะมาทำภัตกิจฉลองภัตตาหารของพระราชา พระองค์เสด็จนั่งดอกมะลิเหล่านั้น ก็ยังคงปกป้องพระวรกายอยู่เป็นเครื่องประกาศคุณ จนกระทั่งพระองค์ นะเสร็จกิจในตอนเช้าที่พระราชวังเสด็จดำเนินสู่พระคันธกุฎี นะดอกไม้เหล่านั้นเมื่อพระองค์เสด็จเข้าถึงพระคันธกุฎีก็ร่วงหล่นลงมา แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงตรัสนะกับภิกษุทั้งหลาย นะถึงการเกิดเหตุอัศจรรย์ เพราะว่าชาวเมืองต่างๆรวมทั้งพระภิกษุก็ได้เห็นเหตุอัศจรรย์เช่นนี้ก็ต่าง นะโจทนาหรือโจทขานกันไปทั่วถึงเหตุอัศจรรย์ที่ได้เกิดขึ้น หมู่ภิกษุทั้งหลาย ต้องการที่จะทราบว่าการกระทำของนายสุมนมาลาการที่ได้กระทำเมื่อเช้านี้ จะมีอานิสงส์อย่างไรแก่เขาบ้างทั้งในชาตินี้ทั้งในชาติหน้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรง นะตรัส แก่ภิกษุทั้งหลายว่านายสุมนมาลาการ นะได้บูชาพระองค์ นะด้วยการบูชาเช่นนี้แล้ว นายสุมนมาลาการ นะจะมีความสุขในปัจจุบันละโลกนี้ไปแล้ว อิ่มเอิบใจมีความสุขใจ นะเพราะผลแห่งกรรมที่ได้กระทำดีนี้เขาจะมีความสุขในโลกหน้าด้วย นะเช่นนี้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัส นะเป็นพระคาถานะเบื้องต้นก็คือ บุคคลทำกรรมใดแล้ว นะย่อมไม่ร้อนใจในภายหลัง อิ่มเอิบดีใจ เสวยผลกรรมอยู่ กรรมนั้นชื่อว่าเป็นกรรมดี นายสุมนมาราการเมื่อได้ทำการบูชาพระพุทธเจ้าเช่นนี้แล้ว พระราชาซึ่งได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมีความเลื่อมใสมาก จึงได้ทรงตรัสเรียกนายสุมนมาราการมาเข้าเฝ้าแล้วทูลถาม นะว่าเหตุการณ์ที่ได้กระทำเนี่ยเธอคิดอย่างไร นายสุมนมาราการก็ทูลถวายพระราชาว่า ข้าพระองค์มีความคิดว่า ดอกไม้นี้เป็นของพระราชาที่จะต้องมาถวายพระราชา ทุกๆวัน แต่วันนี้ได้พบพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าพระราชาจะทรง นะทุบตีจะทรงทำร้ายหรือแม้แต่กระทั่งจะทรงประหารชีวิตก็ตาม ก็จะขอบูชาดอกไม้นี้แด่พระพุทธเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วพระราชาก็ทรงโปรดปราน นะทรงเลื่อมใสนายสุมนมาราการมากที่ว่ามีความเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญที่จะทำบุญอย่างนี้ได้ ดอกมะลิอาจจะเป็นของไม่มากแต่ว่าความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวในการทำความดีในการทำบุญบูชาพระพุทธเจ้าของเขาเด็ดเดี่ยวมาก เพราะฉะนั้นพระราชาจึงได้บูชานายสุมนมาลาการด้วย นะการให้เครื่องบรรณาการต่างๆนะให้บ้าน นะให้โคให้ นะสมบัติ นะนายสุมนมาลาการก็เลย นะเป็นคนที่มีฐานะดีขึ้นมา นี่เพราะอานิสงส์แห่งการทำความดีที่เด็ดเดี่ยวของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงประกาศผลแห่งการกระทำเอาไว้ นะว่าการกระทำ หรือที่เราท่านทั้งหลายเรียกกันคุ้นปากว่ากรรมเนี่ย กรรมนี่มีสองประเภทก็คือกรรม ที่ทำแล้วดี ก็เรียกว่ากุศลกรรมเช่นนายสุมนมาลาการนี้ ส่วนกรรมใดที่ทำแล้วนำผลเป็นความทุกข์มาให้ก็เรียกว่าอกุศลกรรม ก็เป็นสิ่งที่ต้องงดเว้นไม่ควรกระทำส่วนกุศลกรรมหรือกรรมขาวหรือกรรมดีนี้เป็นสิ่งที่ควรกระทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะถ้าเราจะทำสิ่งใดแล้ว เราใคร่ครวญแล้วว่าสิ่งที่จะกระทำนี้ จะนำความสุขมาให้ในปัจจุบัน และก็จะไม่นำความทุกข์ร้อนใจมาให้ในภายหลัง กรรมนั้นนำความเอิบอิ่มนำความสุขนำความปีติมาให้แก่เรา เราควรที่จะกระทำนะกรรมชนิดนี้ซึ่งเป็นกุศลกรรม ญาติโยมทั้งหลายหลายท่าน หรือสาธุชนคนดีทั้งหลายทั่วๆไป นะก็คงเกิดความอิ่มเอิบใจมากมายหลายๆครั้งที่ได้ทำความดี นะความดีที่ได้กระทำโดยย่อก็คือมีสามประการด้วยกันคือการให้ทาน การรักษาศีลและการทำภาวนา การกระทำทั้งสามอย่างนี้ก็โดยสรุปเรียกได้ว่าเป็นกุศลกรรม กรรมทั้งสามอย่างนี้ ถ้าเราใคร่ครวญดีแล้วว่าการถวายทานของเรา ไม่ทำตนเองให้เดือดร้อนไม่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน แล้วการถวายทานของเราจะนำความสุขความอิ่มเอมความปีติมาให้แก่เราทั้งในปัจจุบันและในอนาคตที่ระลึกนึกถึง กรรมเช่นนี้แหละเรียกว่าเป็นกรรมดีที่ควรกระทำ นะเป็นกรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าเมื่อนึกถึงในภายหลังแล้วมีความสุขมีความอิ่มเอิบใจ ก็ควรที่จะกระทำกรรมเหล่านี้ ถึงแม้ว่า ในขณะที่กระทำ นะอาจจะต้อง นะมีความเด็ดเดี่ยว มีความกล้าหาญมีความเข้มแข็งของใจอยู่ก็ตาม โดยการคิดว่าอาจจะต้องฝ่าฟันต่อปัญหาและอุปสรรคเฉพาะหน้า ก็ต้องยินยอม นะเพราะว่ากรรมชนิดนี้หรือการกระทำชนิดนี้จะนำความสุขมาให้ในภายหลัง นี่คือกรรมโดยการถวายทานหรือกรรมโดยการทำทานกุศล กรรมในการทำหรือการรักษาศีลกุศลก็เช่นเดียวกัน หากว่าจะกระทำกรรมอันเป็นการรักษาศีลนะที่เป็นความดีงามแล้ว เราใคร่ควรว่าทำในปัจจุบันคือการรักษาศีลของเรา มีศีลห้าหรือมีศีลแปดก็ตาม นะถ้าทำไปแล้วถ้ารักษาศีลไปแล้ว ศีลเหล่านี้จะคุ้มครองเราจะรักษาเรา จะดำรงให้เรามีความสุขในปัจจุบันโดยการไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น นะแล้วก็จะดำรงนะให้สังคมหรือให้ผู้อื่นนั้นก็มีความสุขเช่นเดียวกันทุกๆที่ที่เราไปก็จะไม่มีความเบียดเบียน ศีลจะนำนวยความสุขมาให้เราทั้งในโลกนี้และโลกหน้า คิดเช่นนี้แล้วความปีติความอิ่มใจ ความเบิกบานใจที่จะทำการรักษาศีลเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะต้องอดทน จะต้องเสียสละความสุขบางอย่างไปบ้าง แต่เพราะว่าอาศัย นะความใคร่ครวญอย่างดี หรือโยนิโสมนสิการการพิจารณาอย่างดีแล้ว ว่ากรรมหรือการกระทำของเราเช่นนี้จะไม่นำความทุกข์มาให้ในปัจจุบัน และก็จะไม่นำความทุกข์ในอนาคตมาให้ เช่นนี้แล้วก็ควรที่จะกระทำกรรมนะอันเป็นการรักษาศีลเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นะก็จะเป็นช่วงของ นะการทำความดีเป็นพิเศษ จริงๆความดีนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรกระทำกันบ่อยๆแต่เราก็ถือโอกาสว่าเอาเหตุการณ์สำคัญอะไรบางอย่างมาเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนเรา ให้เราได้ทำความดีเป็นพิเศษ อย่างในพรรษานี้ นะก็อาจจะอธิษฐานใจว่าเราจะสมาทานศีล โดยเฉพาะอุโบสถศีล นะให้ได้ตลอดสามเดือนเช่นนี้เป็นต้นหรือบางคนอาจจะ งดเว้นจากอบายมุขในช่วงสามเดือนหรือบางคนอาจจะ ตั้งใจที่จะทำความดีอะไรก็ตาม นะในช่วงสามเดือนเข้าพรรษาที่จะถึงนี้ให้มากขึ้นเป็นพิเศษ อันนี้ก็เป็นกรรมดี เป็นกรรมที่เป็นกุศลเป็นกรรมที่น่ายกย่องเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรกระทำแล้วก็กรรมมันเป็นกุศลประการสุดท้ายก็คือการทำภาวนา การทำภาวนาได้แก่การทำใจให้สงบจากกิเลส นะเราก็ควรจะกระทำ เพราะใคร่ควรดีแล้วว่าการภาวนาของเรา จะทำจิตของเราให้มีความสงบมีความเบิกบานมีความผ่องใส จะทำจิตของเราให้สะอาดปราศจากกิเลสทั้งหลาย เพราะในขณะที่เราภาวนานี้จิตของเราก็จะผ่องใส คำว่าผ่องใสก็คือไม่มีกิเลสเข้ามารบกวน หรือจะมีแทรกเข้ามาแต่กิเลสเหล่านั้นก็จะไม่มีอำนาจ นะจะไม่ นะทำให้ใจของเราไขว้เขว นะหรือเกิดกิเลสขึ้นมาในขณะภาวนาเราก็พยายามตัดละเช่นนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าการ ทำภาวนาอันเป็นกุศลนั่นเอง ซึ่งจะนำความสุขมาให้ในปัจจุบันละโลกนี้ไปแล้วอานิสงส์แห่งการภาวนาก็นำสูงสุดนำไปสู่มรรคผลนิพพานได้ นี่คือกรรมอันเป็นกุศล นะเช่นเช่นเดียวกับเรื่องของนายสุมณมาลาการ ได้พิจารณาใคร่ครวญแล้วว่ากรรมคือการกระทำของตนที่จะได้บูชาพระศาสดานั้น จะนำสุขมาให้แก่ตนในปัจจุบัน แล้วละโลกนี้ไปแล้วก็จะนำความสุขมาให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงพยากรณ์ว่า นายสุมนมาราการเนี่ย นะเขาได้ทำการบูชาเช่นนี้แล้ว เขาจะไม่ไปสู่ทุกขติอีกเลยนะ ตลอดในวัฏสงสารของเขาจะไม่ได้ไปสู่ทุกขติอีกเลยคือจะไม่ได้ตกต่ำอีกเลย จะไม่ต้องเวียนว่ายอยู่ในอบายภูมิอีกเลย แล้วในสุดท้ายของชีวิตนายสุมนมาราการนี้เพราะการบูชาด้วยดอกไม้นี้ นายสุมนมาราการจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า อีกองค์หนึ่ง นามว่าสุมนะพระปัจเจกพระพุทธเจ้า นี่คือผลแห่งการใคร่ครวญอย่างดีแล้วลงมือกระทำอย่างสุดความสามารถ แม้จะเอาชีวิต เอาเลือดเอาเนื้อเป็นเดิมพันในการทำความดีตรงนั้น เราก็ควรที่จะกระทำ นะสมด้วยพุทธภาษิตที่พระผู้มีพระภาคเจ้านะได้ทรงตรัสเอาไว้ณเบื้องต้นก็คือ บุคคลทำกรรมใดแล้ว ย่อมไม่ร้อนใจในภายหลัง เอิบอิ่มดีใจเสวยผลกรรมอยู่ กรรมนั้นชื่อว่าเป็นกรรมดี สุภาษิตคำกรอนในวันนี้ประพันธ์โดยพระมหาประเวศธรรมประเวโสได้ประพันธ์เอาไว้ว่า บุคคลทำกรรมใดไม่ร้อนรุ่ม จิตชื่นชุ่มดีใจในภายหลัง เสวยผลกรรมใดไม่น่าชัง กรรมนั้นตั้งจิตธรรมเป็นกรรมดี ธรรมะรับอรุณในเช้าวันนี้สมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเบิกบานในธรรมและความเป็นผู้ยินดีในกุศลกรรมอันเป็นความดี จงบังเกิดมีในท่านสาธุชนทั้งหลายให้ได้ประกอบกุศลกรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งได้ถึงนะความสุขอย่างแท้จริงกล่าวคือมรรคผลนิพพาน จงบังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ